สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สอง เจอกันอีกแล้วนะครับ วันพฤหัสที่สิบนะครับ ของเดือนนี้ นะครับ เป็นบท แรกและเป็น สุดท้ายงานจบบท วันนี้จะเรียนเรื่องวันสำคัญพุทธศาสนานะครับ วันสำคัญทางพุทธศาสนาไม่ใช่วันสำคัญของชาติคนละอย่างนะครับผมนะครับ ทีนี้ก่อนเข้าบทเรียนครูจะฝากนักเรียนว่าวันสำคัญที่ คณะรัฐมนตรี ให้แต่ละภาค ถือเป็นวันหยุดด้วย แต่ละภาคที่รัฐมนตรีให้ มีเป็นวันหยุดด้วย คือวันอะไรครูให้ไปค้นเน็ต นี่คือคำถามที่ฝากไว้เริ่มต้น ภาคกลางจะมีวันหนึ่งแหละ ภาคเหนือจะมีวันหนึ่งที่ให้หยุด แต่ไม่เกี่ยวภาคอื่นนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึงวันนี้หยุดภาคกลางถึงวันนี้หยุดภาคใต้ถึงวันนี้หยุด นะครับมีนะครับ ครูฝากให้ไปค้นก่อน นะครับทีนี้มาเข้าเรื่องวันสำคัญพุทธศาสนาครูถามว่า วันสำคัญพุทธศาสนามีกี่วัน วันไหนบ้างที่เวียนเทียน วันไหนบ้างที่เวียนเทียน วันไหนบ้างที่ไม่เวียนเทียน นะครับวันสำคัญพุทธศาสนาที่เรียนรู้จักกันได้ง่ายหนึ่ง เริ่มต้นก่อนวันมาฆะ สอง อาสาฬหะสามวิสาขะ สี่ อัฐมีบูชา ห้า วันเข้าพรรษาหก วันออกพรรษาเจ็ดวันธรรมเสานะ เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันนี้ นะครับแต่ที่เวียนเทียนนั้นจะเวียนเทียนอยู่แค่สี่วัน หนึ่งคือวันอาสาฬหบูชา เดี๋ยวผมจะพูดย่อๆให้หรือสอง วันอาสาฬหบูชาสามวันวิสาขบูชาสี่วันอัฐมีบูชาเท่านั้นที่เวียนเทียน นะครับวันแรกวันมาฆบูชาจำง่ายๆคือมาคือพระสงฆ์มา มารวมกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มารวมกันมาจากสี่ทิศจตุแปลว่าสี่เรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาตสี่ พระเจ้าแสดงพอมารวมกันเสร็จพระเจ้าเทศหนึ่งวัน สรุปได้แค่สามหัวข้อเรียกว่าหัวใจศาสนาหัวใจของศาสนาพุทธคือทำดี ไม่ทำชั่วทำใจบริสุทธิ์สามอย่าง หนึ่งวันนะครับเทศนี้ สองวันอาสาฬหบูชาคือเดือนหกวันเข้าพรรษาไอ้เดือนแปดวันเข้าพรรษา อาสาฬหะหนึ่งวันก่อนเราเวียนเทียน ถวายเทียน ถวายผ้าน้ำฝนแต่เราไม่เคยถวายเลย เพราะรุ่งขึ้นเป็นวันเข้าพรรษาเขาถวายผ้าน้ำฝน นะครับผ้าน้ำฝนคือผ้าที่ใครเอามาถวายคนแรกนางวิสาขาเรียกว่าผ้าวสิกสาดกนางวิสาขาไปวัดไปหาพระพุทธเจ้าเห็นพระแก้ผ้าอาบน้ำอยู่เพราะมีผ้าแค่สามผืนเอ้ยเปรตหรือใครมาอาบน้ำเล่นน้ำอยู่พระเจ้าบอกพระสงฆ์นั่นแหละ ไม่มีผ้าเปลี่ยนไงนางวิสาขาเลยเป็นคนแรกขอถวายผ้าน้ำฝนนะครับ นางวิสาขาเลยถวายผ้าน้ำฝนแต่เราไม่ได้ถวายเพราะเราไม่ได้ไปวัดเราไปแค่เวียนเทียนเท่านั้น นะครับวันอาสาฬหะคืออาวาสพระอยู่จำอาวาสจำง่ายๆคืออาสา สามคือวันวิสาขะคือวันวิเศษวิแปลว่าวิเศษวิเศษยังไงเกิดวันเดียวกันตรัสรู้เดียวกันตายวันเดียวกันมีคนเดียวในโลก สหประชาชาติจึงยกให้วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของโลกเหมือนกัน ศาสนาคริสต์เกิดหลังศาสนาพุทธอยู่ห้าร้อยสี่สิบสามปี อยากรู้วันเกิดคริสต์เป็นพุทธพุทธคริสต์เอาห้าร้อยสี่สิบสามไปบวกไปลบก็จะรู้วันคริสต์ของตัวเอง นะครับเขาถึงยกย่องให้พุทธเหมือนกันวันวิสาขะเหมือนกันวันนี้ก็เวียนเทียน อันที่สามคือวันอัฐมีคือวันหลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วหลังจากวันวิสาขะไปอีกเจ็ดวัน อัฏฐะแปลว่าแปดพอที่แปดเสร็จก็ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าวันนั้นก็เวียนเทียนกันเพราะเวียนเทียนรอบพระรอบนะครับ พระเมรุเผาศพของพระองค์ ศพอยู่เจ็ดวัน วันที่แปดยกไม่ขึ้นขยับยื่นไม่ได้จุดไฟไม่ไหม้เพราะเหลือพระมหาเถระองค์หนึ่งยังไม่ได้มาเฝ้ายังไม่ถวายพระศพ พอมาถึงเสร็จปุ๊บถวายพระศพเสร็จไฟไหม้เองเลย นี่คือ วันที่เวียนเทียนสี่ วันออกพรรษาไอ้วันเข้าพรรษานะครับไม่เวียนเทียนนะครับ วันออกพรรษา หลังจากที่อยู่จำพรรษาสามเดือนเสร็จก็ออกพรรษาตักบาตรเทโวพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เดี๋ยวต่อไปจะได้เรียนนะครับหลังจากโปรดพุทธมารดาอยู่บนสวรรค์ลงมา ก็มีการตักบาตรเทโวมีข้าวต้มโยนข้าวต้มโยนยังไงมันมัดเป็นก้อนก็โยนใส่บาตรเพราะคนเยอะจึงไม่ถึงก็เลยเป็นประเพณีข้าวต้มลูกโยน นะครับวันตักบาตรเทโวออกพรรษาเสร็จก็ตักบาตรเทโวด้วย นะครับในรูปภาพเราจะเห็นในหนังสือเรียนจะมีลงจากเขาพุทธบาทสระบุรีตักบาตรดอกไม้เรียกว่าดอกบาตรไม่มีข้าวเป็นดอกบาตรอย่างเดียวที่ว่าดอกไม้ นะครับนี่เจ็ดวันนี่คือวันสำคัญศาสนานะครับเดี๋ยวจะได้เจอในแบบฝึกหัดจะได้ทำต่อไปวันนี้ฝากแค่นี้ก่อนครับสวัสดีทุกท่าน